ไม่มีไม่มี โอ้ไม่เคยขึ้นมาเลยเนี่ย ไอ้เหี้ยที่ตรงเนี้ย โอ้ยเจอแล้ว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 เจอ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้ว ว่าไงลูกเลิฟ
ป้า
ว่าไง
เอ็มเฮดอ่ะ
เฮดฮะ อยู่มันอยู่เลเบลเหรอ
ไม่ไม่ไม่อยู่ทะเลทรายเอ้ยไม่ให้อยู่ อยู่ค่ายทหารอ่ะ
อยู่ค่ายทหาร
ค่ายทหาร
กระค่ายทหารเหรอโอเคโอเคเดี๋ยวว่าบอกให้
ตัวนะ
โอเคโอเคได้เลย เฮ้ยฮัลโหล ฮัลโหล
บอกว่าพี่
ไอ้เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟไอ้ทุกคนทุกคนฟัง ตอนนี้ DMH มันไปกบดานอยู่ที่กาลาดค่ายทหารสี่ห้าคนกำลังนอนอยู่ถ้ามึงอยากอุ้มต่อมึงไปด่วน
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ไปไปรวมตัวกันรวมตัวกันไปเลยกาลาดค่ายทหารกาลาดค่ายทหารกาลาดค่ายทหาร
มีไม่มีห่อนะพี่เซิร์ฟ
ตาไฟ
มึงไปเอาเอาห่อดิ
เอาดิเอาดิเอา
ไม่ไม่ใช่ตาไฟไม่ใช่ตาไฟ
ดิเอาเปก่อนก็ได้
มีสายรายงานมีสายรายงาน
และและอันนี้ตาอะไร
เอากูเอา
มันไม่มีทางร้องหรอกมันอยู่อยู่ตลาด
แค่ของพี่ตีไว้เนี่ย
อันนี้แค่พี่เอาหาแล้วพี่แล้วพี่ไปนะพี่ไปนะใครไม่มากูไปนะ
ไปกำลังไปกำลังไปถึงโพเหล็กแล้วถึงโพเหล็กแล้ว
เฮ้ยเร็วๆไอ้เหี้ยมันอยู่ไอ้นี่พวกมึงขึ้นรถเร็ว
อยู่เลย
เร็วๆไปกระลาดกระลาดค่ายทหารมันอยู่กระลาดค่ายทหารมันกำลังจะหาที่ดิสเร็วไอ้บอย
ไอ้บอยบอย
บอย
บอย
เหี้ยบอย
ไอ้บอย
เอาไปเอาหอบเปมาก่อนก็ได้ ด่วนน้องด่วนด่วนด่วนพี่จะถึงแล้ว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 
ผมผมมาแล้วผมมาแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
เซิร์ฟมึงสู้ไหวเหรอ
แยกก่อนปั๊มนี่กำลังไป
ไก่
เอาเราบัมถ่วงเวลากันก็ได้ตี
มันอาจจะไม่มีรถก็ได้ลง
แต่ตอนอะ ไอตอนก็โดนไอ้เหี้ย ลูกมันเป็นตัวแสบจริงว่ะ
ผมอยู่ที่โพน้ำมันแล้ว
ตัวแสบของจริงเฮ้ยแชทมึงพิมพ์ได้ไงอ่ะ แชทพิมพ์ได้ไงอ่ะ มึงสแลชได้อยู่ มึงรอหมอไปชุบ มึงไม่เกิดโรงพยาบาล มึงรอหมอไปชุบมึงกดจีเรียกหมอเลย ไม่ต้องพิมพ์
ถึงแล้วถึงทางเข้าอีกฝั่งหนึ่งแล้ว
เด็กๆร้องไห้กันละงมแน่มึงบอกเลยมึงเลี้ยวเข้าไปกันอะแล้วมึงเจออะ
สไนด์อะดิตาไฟอะดิ
เด็กๆร้องไห้กันละงมกูบอกเลยกูเข้ามาแล้ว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 กูเข้ามาแล้วกูเข้ามาแล้วไม่สนไอ้เหี้ยปล่อยแม่งมันพูดไอ้เหี้ยกูมีมูลอะอย่าไปบอกมันนะว่าเรารู้ได้ไงอย่าไปบอกมัน
โอเคโอเคปล่อยเลย
ปล่อยปล่อยปล่อยมันร้องไปปล่อยมันร้องไป ไปพี่ตูนพี่ตูนพี่ตูนบวกเข้าไปบวกเร็วเพื่อนช่วยอยู่
ไอ้เหี้ย ไม่ควรจะพูดไอ้ควาย
นี่ส้นตีนส้นตีนกูไปแตกเอาส้นตีนกูไปแดก
หมดยังหมดยัง
ไอพี่มึง
นี่ส้นตีน
ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนข้างบนขึ้นมาขึ้นมา
มันเตรียมตัวดิสเหรอมันเตรียมตัวดิสเหรอ
มันจะหนีมันจะหนีมันจะหนี เดี๋ยวยิงปืนให้
เล่นลิ้นเล่นลิ้นเหรอ
อันนี้พี่ตีวิ่งไป
เหรอ
เตะเตะ
ยังไงวะน่ะ
พี่ยิงปืนให้ ไหนวะ
ไปไหนแล้ววะ
บันไดนี่เปล่าจอร์ด พี่ลงมาดูบันไดนี้ให้
บันไดเนี้ยนะไอ้สูงสูงเนี่ยนะ อีกที่อะไรผมลองยิงให้
จอร์ดดูในโกดัง ลูกพี่ตายหาแน่ ลูกพี่มันตัวแสบจริงๆว่ะ ไม่มีไม่มี โอ้ไม่เคยขึ้นมาเลยเนี่ย ไอ้เหี้ยที่ตรงเนี้ย โอ้ยเจอแล้ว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 เจอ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้ว เฮ้ยเจอเจอเจอ ไอ้เหี้ยเอ้ย นี่พวกมึงนี่แม่ง กูคนเดียวก็ได้ นี่แหละคมมีดและกระสุนบอกว่ากูรีบกูอยากจะนอนหลุมกูไม่กลัวใครแม้จะโดนลุม กูที่กูทำเนี่ยเรียกคุ้มกูไม่สนใครแม้จะนอนกุ้มมันจะเปิดต้นตะไปตะไปตะปีปุ้มไอ้ตัวไปตุ้มไอ้อะไรกับปะกุ้ม เก่งใช่เหรอมึงเจ๋งไม่ใช่เหรอพอเสียงปืนดังพวกมึงเสือกเหวอปังปังปัง พวกมึงเก่งทำเป็นเออเฮ้ย เฮ้ย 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 มึงตัดไฮไลท์เดี๋ยวนี้เลยมึงตัดเดี๋ยวนี้เลยว่ากูเห็นมัน ตากูไม่ฝาดใช่ไหม มึงตัดมึงตัดไฮไลท์เดี๋ยวนี้น้องเพื่อนมึงตัด ไอ้เหี้ย แม่งดิสต่อหน้าเลย สองคนดิสต่อหน้าเลย ไอ้เหี้ยพี่จามันดิสต่อหน้าเลยน้อง
ไอ้กี้พี่ตีมอง
มันดิสมันดิสต่อหน้าเลย
โอ้โห
เรียกเลยเรียกเลยเรียกเลย
ไอ้เหี้ยนี่
เรียกมาเลย
ดิสต่อหน้าพี่เลยสองคน
ไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ละ
อ่ะดีๆมันดิสหรอ
เออ
เรียกมันมา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มันมา
ไม่ได้
เรียกเลย
มันดิสตรงนี้เลยมันดิสตรงนี้เลย
ตรงนี้เลยจดจดจด
เฮ้ย
จดเลย
ไอ้เหี้ยกูรู้
ตีไปเลย
เฮ้ย
เอ้าอาตี
อ๋อ
ตี
ไอ้เหี้ยไม่ตายไม่ตาย
พี่ผมไป
เนี่ย
ตรงไหนตรงไหน
นี่นี่เลยนี่เลย
นี่ตรงนี้หนึ่งคน
เหี้ยไอ้เหี้ยเกินไปป่ะไอ้เหี้ย
มันนอนมันนอนมันนอนที่ตรงนี้หนึ่ง
สาม
มันนอนที่ตรงนี้หนึ่ง
เหี้ย
แล้วมันนั่งนั่งดิตรงนี้อีกหนึ่ง
เหี้ยจริงนะเหี้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยจงใจ
จงใจ
ไม่รอไม่รอครบสามสิบนาทีด้วยไปเลย
ไม่รอไม่รอครบสามสิบด้วยจงใจ
มันดิดหนีมันดิดหนี มันดิดหนีมันดิดหนี ได้ยินเปล่ามันดิดหนีเรา บนหลังคาบนหลังคา
จัด
งาเต้ๆเลยบอก
สงสัยทำแบบนี้บ่อย
บนหลังคาโกดังค่ายทหารเนี่ย
สงสัยทำบ่อย
โอเคโอเค
บนหลังคาโกดังค่ายทหาร
ใช่ใช่ใช่
โอเค
ไอ้เหี้ยถ้ากูไม่มาเห็นที่กูแบบกูเห็นมันสองคนไกลๆอยู่แล้วเว้ยแล้วกูว่าฝัดฝัดฝัดรัวๆใช่ไหมแล้วกูวิ่งมาพอวิ่งมาปุ๊บไอ้คนนอนอะไปก่อนเลยและหัวส้มมาไปตาม
ใจจงใจยังไงก็จงใจอย่างเงี้ยจงใจ
พวกพี่อ่ะจริงจริง
ทำบ่อยไงทำบ่อยไงทำกับคนอื่นเขาบ่อยไง
สูงเลยว่ะพี่
ไม่ลง
โคตรน่ากดดันนะ
ดูดูดูเดี๋ยวปักเดี๋ยวปักให้เดี๋ยวปักหมุดให้เดี๋ยวปักหมุดให้อันนี้ไปดูอันนี้ไปดูอันนี้ไปดู
ที่กบดานมันหรือเปล่าพี่ที่เนี่ย
ปักหมุดให้ปักหมุดให้
เออเพราะแบบเอารถซ่อนไว้
มันจะมันออกมันจะมันออกตรงนี้เลยเหรอพี่ ได้เหรอพี่ตีพี่ตีเช็คชัวร์เปล่า
เออพี่ตาฝาดปะเนี่ย
เปล่าพี่เดี๋ยวกูไปย้อนดูเดี๋ยวกูย้อนดูไป
ผมว่าตาฝาด
พี่อาจจะตาฝาดก็ได้ใช่ปะ
อุ้ยไอ้กดผิด
หน้าพี่ตีเลยหน้ามันก็รู้ว่าตาลายเขียวอ่ะ
ไม่เห็นเนี่ยไม่เห็นอาตีไง
ตาลายเขียวมันจบ
ไม่หัวเขียวมาไกลแต่ผมรู้เลยอาตีนะ
ผมว่า
ไม่ออก
ตีเนาะ
ผมว่าก่อนดิสมันหลับตาไว้พี่มันเลยไม่เห็นอาตี วิธีการทำให้เขาไม่เห็นเราก็แค่เราแค่หลับตาพี่ เราไม่เห็นเขาเท่ากับเขาไม่เห็นเรานี่นะ
อ่ะดูพร้อมกันบันไดนี้เปล่าจอร์ด อ่ะดูดีๆนะดูดีๆนะ <coughs> ดูมันดิสหรือเปล่าแค่นั้นพอคือว่าเห็นแล้วเห็นปะสองคนไกลๆเห็นปะเห็นปะเห็นปะ ตาว่าดีว่าเห็นแล้วสองคนไกลๆเป็นหัวอยู่ แล้วว่าฝัดอ่ะแล้ววิ่งไปใกล้ๆนี่ดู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 ดี
ๆปังปังปังๆมันเก่งนะเป็นเออเฮ้ย
ดูดี ปุ๊บหัวส้มไปแล้ว
เฮ้ย
อ่ะดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่อาจจะยังไม่เห็น
ปะกึ้ม
ดูเด้อแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะจังหวะไหนเห็นนี่ยังอยู่นะเห็นคนไหมเห็นตรงเมาส์ไหม
ไม่ใช่
นี่เห็นตรงเมาส์ปะเห็นตรงเมาส์ปะนี่คือคนนะนี่ดูนะดูดูดูดีๆ
เจ๋งไม่ใช่
คนนะ
เพราะเสียงปืนดังพวกมันเสือกเหวอปัง
ดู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 
พวกมันเก่งนะ
ดูดูดูเนี่ยมันนั่งอยู่มันนั่งอยู่ มันนั่งปึ้งไปแล้วพอมันนั่งอยู่ปุ๊บมันไปเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เห็นปะเห็นปะมันไม่ได้ลงมันยืนตอนแรกมันตัวเวลาเวลาคนมันนั่งอ่ะถ้านั่งโดยไม่กดอะไรเลยมันจะยืนขึ้นเองแล้วมันแล้วมันจะนั่งอีกทีเข้าใจปะมันจะยืนขึ้นเองแล้วมันจะนั่งอีกทีดูดีๆมีคนมีคนยืนอยู่ อ่ะอ่ะดูตอนสุดท้ายมันไม่มีใช่ปะมันมันมันเป็นภาพแบบจางใช่ปะ มันภาพจางๆใช่ปะแต่มึงอ่ะดูดีๆ เนี่ยยังอยู่เห็นปะเห็นตรงนี้ปะยังอยู่ เนี่ยเนี่ยเห็นปะหัวเนี่ยหัวคนเห็นปะ เฮ้ยมันอาจจะไม่เห็นว่าทุกคนแป๊บนึงนึงอ่ะเหยียบให้ดูเนี่ยนี่นี่เห็นหัวคนปะเนี่ยตรงเมาส์ชี้เนี่ยเห็นหัวคนปะ ถ้าถ้าเบิ่งอ่ะเบิ่งตาอย่างเงี้ยมันจะเห็นว่าเป็นหัวคนแล้วดูดีนะพอข้ามรั้วปึ้ง หายไปเลย เนี่ยปึ้ง
เก่งนะ เป็นเออ
เนี่ยไอ้ปะพอเด็กปุ๊บหายไปเลย ว่าเฮ้ยตอนนั้นเลยพวกว่าเห็นไงตาว่าเห็นไงว่าเฮ้ยตั้งแต่ตอนนั้นเลย มันหายไปเลย ไอ้เหี้ยกูงงเลย กูเหวอเลยไอ้เหี้ย
ดีเจอไหมฮะ
ไม่เจอมันดิดไปแล้วมันดิดไปแล้ว ไม่รู้มันจะเข้ามาหรือเปล่า เข้ามาจะไม่โดน แต่เข้ามาจะไม่โดนอะไร ฮัลโหลฮัลโหล
มือไหนเนี่ย
อยู่บนหลังคาอยู่เลยเพิ่งลงมา
เออเนี่ยพี่ตูนเขารออยู่ข้างล่างเนี่ย
รถรถตำรวจยังอยู่ปะ
ไอพี่ตูนขับรถตำรวจอยู่
โอเคโอเค
ตรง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 ที่พาวรถเลยอ่ะ
โอเคโอเค
เออโอเค
เฮ้ยไอ้เหี้ย กูนี่แบบปวดหัวเลยมึงจะดิสทำไมวะน้องมึงไม่กลัวอาวุธหายไอ้เหี้ยมึงโดนใบนะเนี่ย แล้วมึงมีใบเหลืออยู่แล้วมันก็กลายเป็นใบเหี้ยอะไรล่ะเนี่ย มันตัดอย่างนี้มันโดนใบส้มนะเว้ย ดิสกันทำไม กูถามว่ามึงดิสกันทำไมเหี้ยนี่ ว่าไง ว่า
เต๋
ว่า
ครับน่าน่า แกงครับเขาบอกว่าเขาอะหลุดหลุดมาเป็นแบบหลายนะเป็นเกินสามสิบนาทีแล้วครับ แล้วเขาแบบไม่เห็น เจ เค เขาแต่เขาเห็นมูมินครับเขาก็เลยดิสกันเลยครับ ตรงนั้น เขาบอกว่าเขาไม่เห็น เจ เค
แล้วเขาก็ดิสตรงนั้นหมายถึงอะไร ไม่มันมันไม่ใช่ไอ้พวกนั้นไง มันไม่ใช่พวกนั้นไง
หมายหมายถึงว่าไอ้พวกที่ดิสคือเป็นไม่ไม่ใช่พวกที่ออกตู้อ่ะมันคือไอ้พวกที่แบบหลุดไปก่อนหน้านี้
กูไม่ได้หมายถึงว่ามันจะออกตู้หรือมันจะมีบัตรหรือมันมีอะไรแต่ที่พี่เห็นคือมันหายไปต่อหน้าพี่เท่านั้นบอลกูไม่ได้สนว่ามันจะมีอาวุธหรือไม่มีอะไรกูแค่ให้มันเข้ามา
ไม่ที่เขาบอกผมคือเขาไม่เห็นพี่ครับเขาก็เลยดิสครับเขาไม่เห็นพี่คือเขาเขารอดมาเกินสามสิบนาทีแล้วแล้วคือในฝั่งของเขาคือเขาไม่เห็นพี่ไง แต่เขาเห็นมูมิน เขาเห็นมูมินปั๊บเขาก็เลยแบบอาดิสกันเลยครับ
ดิสกันเลยดิสตรงไหน
เขาเห็นมูมินอาดิสตรงไหนอาเลน อาเลน กำลังขนาดหลังคาใช่ไหม
อ่า
อ่าครับดิสบนหลังคาครับ
เออ คือไปเห็นมูมินมูมินวิ่งขึ้นมาหลังคาด้วย
ไม่ไม่ครับเหมือนเขาเห็น มีมึงเห็นมูมินอยู่บนหลังคาหรือมูมินด้านล่าง เขาบอกว่าเห็นมูมินอยู่บนหลังคาครับ
มูมินบนหลังคาเออเลยดิสกันเลย ก็เฮียละกูมาเนี่ยกูยังเห็นมันนอนอยู่เลยมันนอนกันนั่งอยู่เลย
เพราะมูมินเห็นเห็นมูมินจับโทรศัพท์เขาก็เลยดิสเลยครับคนเนี้ยชื่ออเลนแล้วก็มีมีกี่คนนะพี่อเลนตรงนั้นอะ มีกี่คนมีสี่ห้าคนพี่อ๋อแต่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 มึงดิสก่อนใช่ไหม แล้วใครดิสที่หลังสองคนท้ายเอามันมา เอามันมาเรียกเรียกมันขึ้นมาคุยกับกูดิ เอาเอาเอามันขึ้นมาเรียงตัวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเป็นเรื่องใหญ่พี่ดิเดี๋ยวผมถามก่อนพี่สองคนท้ายเป็นใครรอแป๊บครับ รอแป๊บรอแป๊บ
คือมันไม่เห็นพี่ไว้ มันก็น่าจะไม่เห็นจริงๆอะ ถ้าพูดเรื่องถึงว่ามันไม่เห็นไหมมันมีสิทธิ์ที่จะไม่เห็นครับ มันมีสิทธิ์ที่จะไม่เห็นเพราะว่าอะไร เพราะว่าจุดที่พี่วิ่งมาคือจุดตรงนี้ จุดตรงนี้พี่วิ่งมาจากตรงนั้นแล้วก็วิ่งมาตรงนี้ ตรงนี้ พี่อะใช้มุมมองตรงเนี้ยเห็นมันอยู่ แล้วพี่กระโดดตรงนี้แล้วมันก็หายไป ถูกต้องไหมมันมีสิทธิ์ที่มันจะไม่เห็นมีสิทธิ์ไม่ได้ว่าอะไร
อ๋อครับพี่ตี
อ่าว่า
พี่ตีครับอ่าผมเจอน้องนะครับเนี้ยเนี้ยเนี้ยกับโฟนนะครับแต่น้องน้องบอกว่าคือ
ว่า
น้องไม่เห็นพี่ครับน้องก็เลยดิสเลยครับคือน้องหลุดหลุดมาเกินสามสิบนาทีแล้วครับ
อือฮึ
ก็น้องไม่เห็นใครก็เลยดิสครับ แล้วก็จังหวะที่พี่มาคือพี่ก็ไม่ได้แสดงตัวหรือยิงปืนหรืออะไรให้เขารับรู้เลยครับ
อือฮึ
เขาเลยไม่รู้ว่าพี่มาหรือเขาเห็นพี่ในมุมมองของเขาพี่
โอเคไม่ว่าไม่ว่ากันโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้ามันไม่เห็นพี่ไม่เป็นไร
ครับ
โอเคโอเค
อันนี้มันไม่เห็นจริงพี่ผมคุยกับน้องมันอยู่
อือฮึอือฮึโอเคโอเค ตามนั้น ตามนั้นตามนั้น ไม่ว่าอะไร
เจ เค จันทร์อังคารพวกกู เจ เค ซี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ จันทร์อังคารพวกกู เจ เค ซี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ